นี่ค่ะ บ้านคุณยายของแม่แม่
She likes it. She says, "Oh, I like that doggy. He's big and fluffy. He's big and fluffy, huh?" Yeah, no, I don't want you to get him up.
เจ๊เอ๊ะ เจ๊เอ๊ะ เจ๊เอ๊ะ
Thousand feet, turn right onto the ramp.
เรากำลัง Roadtrip ครั้งแรกในชีวิตของพี่ฟลุกที่จะขับเอง
Turn right onto the ramp.
นะคะ นี่ตอนนี้นะคะกำลังขับจาก LA นะคะ ไปซานฟรานค่ะ ว่าแต่รถนี้ยังไม่ค่อยเคยขับเลยนะ
รถนี้เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ เราเช่ามาจากแอปคล้ายๆ Airbnb รถใหม่คลิป เราต้องเดินทางทั้งหมด หก ชั่วโมง ตอนนี้ ห้าห้า
ฮ่า อารมณ์ดี
ซึ่งต้องเกินอยู่แล้ว เราต้องแวะกินข้าว แวะเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นี่นะคะและยิ้มหวานเมื่อกี้นาตาชางีบไปค่ะ นาตาชากำลังเดินทางไปกับเราที่ซานฟรานนะคะ เย้ดีใจไหมคะ เย้ ยิ้มหวาน <laughs> อุ้ยอารมณ์ดีค่ะ ฮัลโหลน้องนาตาชาแวะ จุดแรกนะคะ เราจะแวะไปนี่กันนะคะ <laughs> น้องนาตาชาเก่งมากยังไม่งอแงเลยนะ นั่งรถมาจะสองชั่วโมงแล้วค่ะ
ไม่มีการงอแงสักนิด สักนิด
<laughs> น้องนาตาชามาแวะพักกับพวกเรายิ้มปั้นเลยค่ะ ใช่ไหมคะ นะคะ เราอยู่นี่ นี่นะคะพี่ปุ๊กก็ลงไปเติมน้ำมันอยู่นะคะ อยู่นี่เราต้องเติมเองกัน ไม่มีคนเติมให้นะ ค่ะ พูดไม่หยุดเลยค่ะ อืม แล้วก็ทุจ้าไม่หยุดเลยค่ะ ตลอดทางก็จะเห็นพวกสวนส้มหรือว่าอะไรเต็มไปหมด ตอนนี้คนขับเริ่มถามหากาแฟ <laughs> คนขับเริ่มถามหากาแฟ อันนี้เหลืออีกสามชั่วโมงกว่านะคะ โอ้โห ตรงนี้นะคะ เราก็ผ่านที่เลี้ยงวัว <laughs> ตอนแรกยังไม่ทันเห็นวัวนะ แต่ว่าได้กลิ่นก่อนเลยอะโอ้โห เด็กงีบไปพอตื่นมาก็ยิ้มแบบนี้ใช่ไหมคะ ไหนยิ้มให้อีกทีได้ไหมคะ <laughs> เล่นกับพี่จินเจอร์เบรดเหรอคะ ชิลมากเลยค่ะ มีสวนนู่นนี่ตลอดทางนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสวนส้ม วันนี้อากาศดีมาก ชายได้กาแฟไปแล้ว แต่เชื่อว่ากำลังอยากได้แก้วที่สอง <laughs> เหลืออีก เกือบสองชั่วโมงแล้วค่ะ
เรา
นี่นะคะ เข้าเมืองเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็เป็นน้ำนะโอ้โห นั่นตรงนั้นเป็นซานฟรานนะคะ ซ้ายมือนั่นคือ San Francisco นะคะ วันนี้นะคะ นาตาชามาหา Great Grandpa Great Grandma วันแรกในชีวิตเลยนะคะค่ะ
เดี๋ยวเปิดเปิดเครื่องด้วยเปิดเครื่องหนูหน่อยหนูหนูหลับอยู่เนี่ยหน้าตาหนูไม่ตื่นเลย
เออ <laughs> เข้าข้างในดีกว่ามันเย็น
Oh,
<laughs> Hi.
hi, hi, hi.
<laughs>
Okay.
นี่ค่ะ บ้านคุณยายของแม่แม่ ว้าว Christmas tree คุณยายของแม่แม่นะ Great Grandma ของหนูจัดเอาไว้สองต้นให้หนูเลยนะ ไปดูอีกต้นไหมคะ โอ้โห มีนางฟ้าตัวเบ้อเร่อเลย ว้าว ว้าว สวยไหมลูก Sugar
She likes it. She says, "Oh, I like that doggy. He's big and fluffy. He's big and fluffy, huh?" Yeah, no, I don't want you to get up.
ชาชาชาดาดา baby นาตาชาดา
ว้าว นาตาชาอยู่กับคุณยายนะคะ คุณ
Oh boy.
มาเจอครั้ง
คุณคุณทวดค่ะคุณทวดคุณทวดค่ะ
คุณทวดเลยค่ะเป็น
great grandmother.
great grandmother
Natasha's looking at the doggy.
yeah and grandpa.
Natasha's looking at the Hey, Natasha and great grandmom.
Yeah. <laughs> หน้าตาจะกลัวนิดนึงเพราะเมื่อกี้หมาตัวใหญ่มากมานะคะ
Say hi. Oh,
Grandpa, hello, Grandpa.
Grandpa's here.
Great grandpa.
โอ้นาตาชา เล่นชิงช้ากับพ่อพ่อเหรอคะ โอ้โห เล่นชิงช้ากับพ่อพ่อ
ค่ะ
โอ้โหสนุกมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ว้าว โอ้โห สนุกมาก สนุกคึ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 กโอ้โห นาตาชา
fourteen months.
อะ
fourteen.
ว้าว so cute. Hi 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 hi.
Yes and the doggy. เมื่อกี้คุณยายบอกว่าให้นาตาชาไปเลือกของเล่นได้สองชิ้นใช่ไหมพ่อพ่อ
อืม
ไปเลือกกันไหมคะ ไปไหมคะ
ไปอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ โอ้แต่ตอนนี้นาตาชาง่วงนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เลือกไหวไหมนะคะ
แม่ต้องเลื่อนเก้าอี้ออกไปเลย
นี่นะคะ โอ้โหเลือกได้สองชิ้นแน่ ว้าว
แล้วจะรู้ได้ไงว่าจะชอบอันไหนอะ
นั่นน่ะสิคะแล้วหนูจะเอาอันไหนดีมันเยอะมากเลยนะ มันเยอะมากเลยนะ โอ้โห ของหนูนะ เอาไหม
อย่างนี้น่ารักดีอะเล็กๆอะ
น่ารักไหม ดีไหมคะ
จ้า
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 เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไร อุ้ยอุ้ย Look at it.
Okay, you'll probably, that was a good choice because I needed a belt.
Yeah.
I need.
We we saw you have a black one, so we decided you may want something different.
Yeah. นาตาชาได้ของขวัญจากตาทวดยายทวดนะคะ นี่ค่ะ ของขวัญคริสต์มาสอันแรกในชีวิตของหนูเลยสำหรับจากคุณตาคุณยายของแม่ๆนะคะ ตาทวดยายทวดของหนูค่ะ โอ้โห หนูก็มัมมัมเลย ไหนหนูตรวจยัง ตรวจซองยังคะ หนูตรวจซองหรือยัง ไหนตรวจซองหรือยัง ว้าว <laughs> โอเค อุ๊ยนี่นะคะนาตาชานะคะมาคริสต์มาสนะคะ ที่บ้านตาทวดยายทวดครั้งแรกในชีวิตนะคะ นี่ค่ะ หนูมีต้นคริสต์มาสหนึ่งต้น แล้วก็ยังมีต้นที่สองนะคะ คุณตาคุณยายเตรียมให้ นี่เลยตื่นเต้นมากเลยค่ะโอ้โอ้ยโอ้ย
อุ้ยสั่นเหรอคะ
อาจารย์ทางนี้ทางนี้เฮ้ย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 ใครมาหาแม่แม่ใครมาหาแม่แม่โอ้โหจ้าเอ๋เฮ้ยเอ้ยอ้าวอ้าวอุ้ยอุ้ยดูความซนของซานต้าของเรานะแซนตี้ของเรานะคะอือหือ ไหนนาตาชา Baby shark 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 Baby shark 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 Baby shark Mama shark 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 Mama shark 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 ไหนนาตาชาทำอะไรคะนาตาชาทำอะไรคะทำอะไรคะทำอะไรคะ นี่นะคะเป็น Baby First Christmas ที่บ้าน Grandpa Grandma เลยนะคะไปไหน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 อ่ะหือนาตาชานาตาชาสนุกเหรอคะสนุกมากเลยอ่าโอ้โหเจ๊เอ๊ะเจ๊เอ๊ะเจ๊เอ๊ะ
โอ้ยน่ารัก นาตาชา พิก เฮ้ พิกา เฮ้ พิกาบูไม่ใช่พิกาบู พิกา บู น่ารักเหลือเกินค่ะ
ไหนมานี่สิพิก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 
ปัดนาตาชาดีไหมคะ ปัดนาตาชาดีไหมคะนาตาชาอะไรนี่ปัดนาตาชานะคะ ปัดปัดนาตาชา ปัดนาตาชา ปัดนาตาชา
โอ้ย
กีนาตาชาวายวายวายกีนาตาชา น่ารักจังเลย
อุ้ยอ๋ออยู่นี่ลูกไหน อ๋อรักพ่อพ่อ หมดแรง ซ่าเยอะมากค่ะหมดแรง อีวะ อืม
ทุกใจอย่างนี้เหรอคะ
อืม อืม
ไม่เห็นไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ
อะไร
เมื่อกี้คิส daddy ไม่หยุดเลย อะไรก็ทุบ daddy ดึงผม daddy อะไรกันอ่ะ
ยิ้ม
เอาใหม่สิคะ โอ้ย
ทำไมต้องยิ้มอ๋อ
อืม
จะชอบถูกคิด
ไม่หลับไม่นอนง่วงก็ง่วง
เซก็เซ
ถุงเท้าหลุดไปข้างอยู่ตลอดแล้วก็เดินเป๋ไปเป๋มาอยู่คน เนี่ย หน้าตาไม่ไหวแล้วอะ เป๋หมดแล้วเนี่ย ยังอุตส่าห์ยิ้มให้อีกเอาไหวไหมนั่นนะไม่มีแรงแล้วเราอะ นอนไปเลยลูกไป
อาจจะกระจีแม่เหรอ คิดถึงแม่แม่เหรอคะ อ่ะมาอีกแล้วโอเคมันหายแล้ว
เดี๋ยวแล้วหนูเมื่อกี้ตอนไหนนี้ โอ้เพิ่งมาสนุก โอ้ กรีดแล้วเหรอคะ โอ้โห โอ้สนุกมากเหรอคะ โอ้โห
เสียงก็แหบ
เจ้าหนูน้อย เอ๊ะกระดึบแล้ว เออ